ดีครับวันนี้อยู่กับเขยโคราชอีกหนึ่งวันนะ วันนี้เป็น อี พี ต่อ จากรอบที่แล้วที่ ได้มาฉีดยาไป กับ ยาตัวนี้ <coughs> ไดยูรอน แปดสิบ ใส่ไปแค่ หนึ่งกล่องนะ ต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วมาดู อี พี นี้ต่อนะ เป็นคลิปต่อกัน นี่ก็ผ่านไปประมาณสิบกว่าวัน สิบกว่าวันแล้ว ผลที่ได้ก็คือ ก็ถือว่าตายอยู่นะ ก็ถือว่าตาย พอใช้ได้เลย ถือว่าตายดีงั้นฮะกล่องเดียวฮะ กล่องเดียวก็ตายอยู่เหมือนกันก็มีส่วนน้อยฮะที่ ไม่ค่อยตายนะ ส่วนมากก็จะตาย นะฮะสโหนหินใหญ่ๆก็ ตายแดงนะ รอบข้างก็เป็นมันไม่เป็นอะไรนะไม่มีผลกระทบอะไรตอนที่ฉีดรอบนั้น มันก็ยังอยู่ดีอ่ะ ฉีด ฉีดโดนอ้อยได้นะฮะ นี่คือผลดีที่ฉีดโดนอ้อยได้ฮะ <coughs> ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยดี เสียงแหบไปหน่อย ผลลัพธ์ถือว่าโอเคฮะ แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนน้อยที่ยังต้องมา อาจจะต้องรอฝนลง ก็ต้องมาจะได้มาซ้ำได้นะ ฉีดไป ตรงนี้สิบสาม สิบสามไร่ฉีดไป น้ำสี่ถังอ่ะฉีดน้ำแค่สี่ถัง หมดยาไปแค่สี่กล่องอ่ะ ถือว่าโอเคอ่ะ ผลที่ได้ก็ถือว่าโอเค พอได้อยู่อ่ะ น่าจะต้องรอฝนลง จะต้องมาซ้ำใหม่ จะได้เกลี้ยงเลยอ่ะทีเดียว ฉีดใกล้มันนะ มันเขาไม่เป็นอะไรอ่ะ อันนี้มันเจ้าของ โอเคครับผม มัน นี่ฉีดไดยูรอนอย่างเดียวนะไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลย จะมีแถบทางนู้นใช้ยาอีกตัวหนึ่งแต่ ก็ตายเหมือนกันเนี่ย จะมีใส่ยาฆ่าเครือไปด้วย โอเคครับผม สรุปคลิป เลยนะ ก็คือกล่องเดียวก็ตายนะก็ตาย แต่อาจจะ ตายไม่ดี เท่าฉีดสองใส่ถังหนึ่งสองสามกล่องอะ แต่ก็ถือว่าตาย ตายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ ถือว่าโอเคอยู่อะ โอเคครับผมถ้าชอบคนนี้คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเขยโคราชด้วยนะครับ จะมีสาระดีๆแบบนี้มาให้ดูอีกนะ แต่อยากรู้ว่ายาตัวไหน ผมก็เอามาลองเฉยๆเนี่ยเอามาลองไม่เคยฉีด เอามาลองดู ครับผมสวัสดีครับ